บัดนี้ บรรลุถึงอภิลักขิตสมัย ขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ในเทศกาลเช่นนี้ของทุกปี สาธุชนทั้งหลาย ล้วนตั้งจิตปรารถนาว่าชีวิตในปีใหม่ จะดีกว่าปีเก่า ครั้นทบทวนวันเวลาในรอบปีที่ล่วงผ่านไป เราทั้งหลายย่อมเห็นประจักษ์ว่า สถานการณ์ต่างๆอันก่อให้เกิดความทุกข์ยาก ได้ ถาโถมหลั่งไหลเข้ามามากเป็นประวัติการณ์ และยังคงดำเนินอยู่ต่อไปอย่างต่อเนื่อง ในมงคลดิถีส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ทั้งมวล ขอเชิญชวนสาธุชนทุกพื้นที่ ร่วมทำบุญ รักษาศีล เจริญจิตภาวนา ปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนา ร่วมพิธีสวดมนต์ ต้อนรับปีพุทธศักราชใหม่ เพื่อความสงบของจิตใจ ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ต้อนรับปีใหม่ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แจ่มใส เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดใกล้บ้านของท่าน เพื่อความสุขสวัสดีแก่ท่านและครอบครัวตลอดไป ในวาระเถลิงศก ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณความดีที่ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างสรรค์สามัคคี ร่วมเป็นพลัง บวร ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จบรมพิตรพระราชสมภารเจ้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงสถิตดำรงเป็นมิ่งขวัญหลักชัยอยู่ ยั่งยืนนาน กับทั้งขออำนวยพรให้ สาธุชนทั้งหลายจงเจริญพิญโยสโมสรด้วยความสุขเกษมสารตลอดพุทธศักราช สอ พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้โดยทั่วกัน ดัง พุทธพรมงคลปีใหม่ ที่อาตมภาพได้ประพันธ์เพื่อ ประสาทพรแก่ทุกท่านว่า ในเทศกาลวรดิถีท้ายปีเก่า ขอทุกโศกโรคภัยเศร้า ท่านห่างหาย ไปพร้อมกับวันเดือนปีที่เคลื่อนย้าย ให้ใจกายท่านแกร่งไกรไร้กังวล ในสุภวันมงคลดีถีขึ้นปีใหม่ ขอคุณพระรัตนตรัยอำไพผล ประทานชัยให้ทุกท่านสรานกมล รวยสุภสิทธิ์พิพิธโสพล นิรันดร์เทิน ขอเจริญพร